ทีนี้เราต้องกินอาหารประเภทพืชผักผลไม้ธัญพืชให้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละวัน ยาก เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปก็เลยออกมา นี่หน้าตามันเป็นอย่างนี้ สารอาหารในเคลนเปลือกของต้นเปลือก psyllium husk husk แปลว่าเปลือก psyllium ก็คือต้นพืชที่ชื่อไซเลียมนี่แหละ oil palm trunk fiber ก็คือปาล์มน้ำมันแอปเปิลผงผักรวมต้นอ่อนข้าวสาลีตัวนี้จะเน้นตรงนี้ต้นอ่อนข้าวสาลีเพราะอะไรทีนี้ร่างกายมนุษย์โดยธรรมชาติพออายุสิบห้าเอนไซม์ฮอร์โมนในร่างกายจะหายไปครึ่งหนึ่งเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆสิบปีลดลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเอนไซม์ในตับลดด้วยไหม ลดด้วยตัวกลูตาไทโอนตัว พี สี่ห้าศูนย์ ก็จะลดไปด้วยเพราะฉะนั้นเขาพบว่า wheatgrass sprout หรือต้นอ่อนข้าวสาลีเนี่ยจะอุดมไปด้วยเอนไซม์ ผงผักรวมเนี่ยเขาเรียกมันจะมีสารที่เรียกว่า พวกพฤกษเคมีเป็นไฟโตนะฮะซึ่งในในเป็นจากธรรมชาติเนี่ยเข้าไปเพื่อ เพิ่มจำนวนเอนไซม์เพื่อให้ตับทำงานได้ดีขึ้นไอซิตริกเนี่ยมันแปลกนะมันเป็นสารที่ให้ความหวานด้วยแล้วก็เปรี้ยวด้วยมันจะออกเปรี้ยวๆนิดๆหวานๆหน่อยๆแล้วเป็นสารให้ความเย็นด้วย แต่ซิตริกนี่มันมาจากจากพืชนะฮะไม่ได้มาจากการสังเคราะห์นะครับมีคลอโรฟิลล์ล้างพิษในกระแสเลือดสร้างเม็ดเลือดแดงใหม่ช่วยบำรุงผิวพรรณบรรเทาการเกิดสิว มันแก้ปัญหาโรคผิวหนัง มีสารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติป้องกันเซลล์ถูกทำลาย และมีตัวนี้ครับฟรุกโตออลิโกแซคคาไรด์ เป็นสารอาหารของแบคทีเรียที่ดีหรือจุลินทรีย์ที่ดีเป็นพรีไบโอติกช่วยสร้างภูมิต้านทานซับน้ำตาลส่วนเกินในเลือดลดความเสี่ยงของมะเร็งลำไส้ ตัวนี้เปรียบไปเหมือนเหมือนน้ำตาลตัวแม่ มันก็จะดูดซับเอาส่วนเกินชื่อมันก็บอกแล้วมันเป็นน้ำตาลฟรุกโตออลิโกแซคคาไรด์ฟรุกโตสก็คือน้ำตาลที่อยู่ในผลไม้ซึ่งเป็นโมเลกุลเดี่ยว แต่คำว่าออลิโกแซคคาไรด์ก็คือมันรวมกันตั้งแต่สามโมเลกุลเกี่ยวพันกัน โดยไม่แยกออกจากกันตั้งแต่สามถึงสิบโมเลกุลขึ้นไปมันไปเป็นขโยงไปเป็นทีม เหมือนไพรมไลฟ์ทำงานเป็นทีมมันเหมือนมันมีพลังในการดึงดูดมันเข้าไปในร่างกายปุ๊บมันก็ผ่านตัวน้ำตาลส่วนเกินที่ถูกตกค้างอยู่มันก็จะลากมาติดที่ตัวมันลากมาลากมาลากมาแล้วก็กระจัดทิ้งไปน้ำตาลส่วนเกินก็เลยลดลงไปได้นะครับกัวกัมกัวกัมนี่ได้จาก พืชชื่อกัว ไซยาโมไซยาโมปซิต เตตาโกโนโลบา ชื่อมันยาวผมยังเรียกไม่ค่อยถูกเลยแต่จริงๆมันก็คือต้นพอลิเนียนั่นเอง เคยได้ยินไหมต้นพอลิเนีย เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งซึ่งออกลูกมาก็จะได้ในในผลไม้ผลจากจากของมันเนี่ยจะให้ตัวนี้กัวกำ กำ กำก็เป็นยางเหนียวไง ทีนี้ไอ้ตัวนี้มันช่วยกระจายตัวในน้ำเย็นได้ดีและหนืดช่วยดูดซับน้ำและของเหลวในกระเพาะลดความหิว มันเป็นเหมือน lubricant มันเหมือนสารหล่อลื่นในในกระเพาะเคลือบเหมือนจาระบีเนี่ยไม่ให้ไม่ให้สารตกค้างไอ้เหนียวหนับที่เรากินเนี่ยมามาติด และเคลนเป็นเจ้าแรกที่เอากัวกัมมาใช้ เคลนเกิดมาแล้ว อีกหนึ่งปีต่อมาบริษัทยาทั้งหลายแหละผลิตใยอาหารผลิตไฟเบอร์ที่ส่งขายตามโรงพยาบาลใช้กัวกัมมีการสัมมนาภาคพื้นเลยนะ บริษัทยาทั้งหลายเขาสัมมนาเรื่องกัวกัมอย่างเดียว ใยอาหารจากแอปเปิล เขาเรียกแอปเปิลแพคติน ขัดขวางการดูดซึมของไขมันและคอเลสเตอรอลขจัดสารพิษในกระแสเลือดป้องกันการเกาะตัวของไขมันที่อวัยวะต่างๆและแอปเปิลนี่นะ ต้องแอปเปิลเขียวด้วยนะ คือถ้าเราเทียบในการที่จะได้ใยอาหารทั้งสองชนิดนะเอาเป็นแอปเปิลคือถ้ากินกินเนี่ย ในในเปลือกก็จะมีวิตามินต่างๆแต่มันเสือกเอาอะไรมาเคลือบเขาเรียกอะลา ไอเนี่ยสารก่อมะเร็ง มันก็อยู่ในกลุ่มของในไนไตรท์นั่นเอง กินแอปเปิลเยอะๆดีไหม ดี แต่ปัญหาอันหนึ่งก็คือเราจะได้น้ำตาลสูงเหมือนกัน มันเหมือนไม่หวานนะ แต่น้ำตาลสูงนะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของแบคทีเรียที่พูดไว้เมื่อกี้ แบคทีเรียที่ผลิตกรดแลคติกได้เรียกว่า lactic acid bacteria ซึ่งกลุ่มนี้เป็นแบคทีเรียที่มีประโยชน์เรียกอยู่ในกลุ่ม นี้มันจะมีหลายตัวนะ เช่น Lactobacillus acidophilus Bifidobacterium bifidum Streptococcus thermophilus ไอ้กลุ่มพวกนี้ณปัจจุบันบริษัทยาทั้งหลายหรือบริษัทที่ผลิตอาหารเสริมมักจะเอาพวกนี้ไปใส่ ประโยชน์ของแบคทีเรียเหล่านี้ก็คือลดความเป็นพิษของแอมโมเนียในเลือดของผู้ป่วยที่เป็นโรคตับวายหรือเป็นโรคไตตับไตตับไตเกี่ยวพันกัน นะแอมโมเนียสูงตับไตจะถูกทำลาย ช่วยระบบขับถ่ายดีแก้ปัญหาท้องผูกกำจัดสารตกค้างในลำไส้ ผลิตวิตามิน เค บี สิบสอง ซึ่งร่างกายไม่สามารถสังเคราะห์ได้ผลิตวิตามิน B ต่างๆ บี สอง บี สาม บี ห้า บี หก ไบโอติน บี เก้า บี เก้า คือโฟลิก ช่วยในการย่อยสลายการดูดซึมสารอาหารดีขึ้นทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นช่วยดักจับไขมันและของเสียบูดเน่า ขับออกไปได้ง่ายขึ้นลดไขมันและคอเลสเตอรอลช่วยแก้ปัญหาท้องผูกและโรคลูกคลึง เห็นผลชัดเจน ภายใน แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง เออดูนะอันนี้ทาง medical เป็น medical journal นะฮะที่ผมเอามานะฮะอันนี้เขาก็พูดถึงว่าเอาเฉพาะเฉพาะ headline แล้วกันนะเฉพาะพาดหัวเนี่ย Fiber can help cut cancer risk แปลว่าใยอาหารสามารถลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งลำไส้ได้